สวัสดีครับ นี่คือรายการ ChickenGamie ทุกคนน่าจะเคยได้เล่นเกมที่มีการอัพเลเวลได้ ทั้งคนและสัตว์เลี้ยงต่างก็มีระบบอัพค่า status ให้เก่งขึ้น หรือไม่ก็เป็นเกมที่เราเล่นเป็นสัตว์ที่อัปเกรดได้ อย่างพวกเกมที่มีการไฮบริดไดโนเสาร์อย่าง Jurassic World อะไรพวกนี้ แล้วทุกคนนึกถึงเกมไหนบ้าง แอดจึงรวบรวมเกมเหล่านี้มาให้ดูกัน ว่าแต่ทุกคนเคยผ่านเกมอะไรมาบ้างครับ โปเกมอนเป็นเกมแรกๆเลยก็ว่าได้ที่คนจะนึกถึงเกมที่มีจุดเด่นที่การตามหาเหล่าโปเกมอนที่แข็งแกร่งจับมา hybrid train ให้เก่งแล้วก็ทำ Evolution นอกจากการต่อสู้แบบ Turn Based เล่นสลับกันไปมาแล้ว การพัฒนาโปเกมอนที่เราจับมาได้ให้เก่งขึ้น หรือขุนให้เก่งกาจเพื่อการ battle หรือใช้ไปล่าโปเกมอนระดับ Raid ถือเป็นไฮไลท์หลักของเกมที่มีมาทุกซีรีส์ ทั้งภาค Sword Shield ภาคหลักทุกซีรีส์ คุณอาจจะเป็นโปเกมอน master หรือเป็นนักล่าโปเกมอนที่อยากจะเคลียร์เกมด้วยการรวบรวมโปเกมอนทุกตัวให้เต็มโปเกเด็กซ์ แล้วรายละเอียดปลีกย่อยของการ EVO โปเกมอนนั้นก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันไปตามธาตุหลักของโปเกมอนตัวนั้น มีทั้งใช้หินน้ำแข็งกับโปเกมอนที่ตรงธาตุกัน หรือเอาไปต่อสู้แล้วมันจะพัฒนาตัวเองตามเลเวล หรือใช้การแลกเปลี่ยนโดยให้มันสวมไอเทมพิเศษถึงจะ Evolution ได้ ข้อมูลเยอะขนาดนี้เล่นยังไงไม่ให้งง เพราะใครที่เพิ่งเคยเล่นมีหัวหมุนแน่นอน ดีนะครับที่มี master ประสบการณ์สูงทำข้อมูลอัปเดตมาให้เราอยู่เสมอๆ แม้ทุกภาคของซีรีส์จะมีตารางธาตุใหม่เข้ามา ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับแฟนเกม แน่นอนว่าอัปเกรดหรือ EVO แล้วมันจะเก่งขึ้น มีท่า ultimate ที่รุนแรงขึ้น แต่ก็ไม่ใช่เป้าหมายสุดท้ายสักเท่าไหร่ ถ้าในซีรีส์ Pokemon Journey จะเห็นได้ว่ามีหลายตัวที่ไม่ยอม EVO โปเกมอนเองเขาก็ไม่อยาก EVO อย่างเช่น อีวีและก็ปิกาจูของซาโตชิที่เก่งได้ด้วยไอเทมพลัง Mega กับการฝึกหนักและการเข้าขากันกับผู้เลี้ยง ซึ่งระบบความคุ้นเคยก็มีใส่มาในซีรีส์ล่าสุดของ Pokemon Violet และ Scarlet เช่นกัน ซึ่งทำให้โปเกมอนสู้ได้ง่ายขึ้น แก้ Negative Effect ได้เอง แต่ก็มีหลายวิธีในการพัฒนาโปเกมอนนะครับ ซึ่งผู้เล่นระดับสายแข่งจะรู้ดี ใครมือใหม่แค่อัพเลเวลให้สูงกว่าเขาก็สามารถที่จะเคลียร์เกมได้แล้ว ดิจิมอน ชื่อเต็มของดิจิมอนนั้นก็คือ Digimon Monster นั่นเอง หรือ monster ที่ไม่มีจริงแต่มันก็คือสัตว์ที่มีชีวิตอยู่ในโลกดิจิทัล ที่ที่มันเติบโตเป็นที่อาศัยและต่อสู้ ทุกคนเคยเล่นทามากอจิกันไหม ตอนนั้นจะเห็นเด็กยุค 90 ที่ไปไหนมาไหนด้วย gadget อาจจะเดินไปเดินมาแล้วก็พก Walkman และก็มีเกมกดที่ดูเหมือนสะพายพวงกุญแจเล็กๆ เดินไปไหนมาไหน สามารถเปิดเข้าไปใน pocket ให้อาหารสัตว์ อาบน้ำให้พวกมัน หรือจะพาเจ้าพวกนี้ไปทำกิจกรรมต่างๆ แบ่งปันอวดสัตว์เลี้ยงพิกเซลที่เราเลี้ยงตัวนี้ให้กับเพื่อนๆ แล้วงานจุกจิกแบบนี้ดูน่าจะเหมาะกับเด็กผู้หญิงหรือเปล่าฮะ ซึ่งก่อนหน้านั้นเด็กผู้หญิงชอบเล่นกันมากกว่าผู้ชายครับ ปลายปีคศ 19 แบนไดก็ได้ออกทามากอจิสำหรับเด็กผู้ชายขึ้น มันถูกเรียกว่า Digital Monster หรือเรียกสั้นๆว่าดิจิมอน มันสามารถทำอะไรก็ได้เหมือนทามากอจิ แต่เราสามารถเอาตัวที่เราเลี้ยงมาแข่งขันต่อสู้กันได้ แล้วเจ้าดิจิมอนก็พัฒนาตัวเองได้ ซึ่งก็มาจากการเลี้ยงอย่างเอาใจใส่ของผู้เล่น จากการเลี้ยงมอนสเตอร์น่ารักน่ารักมาเป็นเกมต่อสู้ของสัตว์เลี้ยง สิ่งที่น่าสนใจของดิจิมอนนั้นก็คือ ชื่อของเล่นก่อนที่จะเป็นดิจิมอนนั้นก็คือโอโตคอจิ หลังจากนั้นเปลี่ยนมาเป็นแคปซูลซอรัส ก็เพื่อความเป็นสากล แต่ก็ต้องเปลี่ยนชื่ออีกครั้ง เพราะกลัวว่าชื่อจะไปซ้ำกับของเล่นของบริษัทอื่น คุณวาตานาเบะผู้ออกแบบสัตว์ประหลาดให้กับ Digital Monster ได้รับอิทธิพลมาจากสปอนและงานภาพของศิลปินคนอื่นๆ อย่างไซมอน บิสลีย์และไมค์ มิโกล่า มอนสเตอร์ 2 ตัวแรกที่เขาออกแบบมานั้นก็คือไทแรนโนมอนและอากูมอน ดิจิมอนนั้นพัฒนาของเล่นมาอย่างต่อเนื่องควบคู่กับการพัฒนา skill ของสัตว์เลี้ยง และในปี 1999 ก็ออกซีรีส์อนิเมะที่ชื่อว่า Digimon Adventure ขึ้น และเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญให้กับแฟรนไชส์ด้วยพล็อตง่ายๆนั้นก็คือ เด็กที่ถูกเลือกเดินทางกับผองเพื่อนต่อสู้และเอาชนะด้วยพลังพวกพ้อง ถึงมันจะเหมือนกับโชเนนเป๊ะๆ แต่ก็สนุกได้ใจเด็กทุกที อดไม่ได้เลยที่จะเอาใจช่วยเจ้าดิจิมอนไปไปมามาซีรีส์ประสบความสำเร็จอย่างมากของเล่นขายดีขึ้นมาก และทำให้ดิจิมอนมีชื่อเสียงตอนที่มาไทยก็บูมมากครับ มีการแปลเพลงให้เป็นภาษาไทยด้วย ถึงแม้กระแสของดิจิมอนจะจืดจางลงไป และไม่ได้รับความนิยมมากนักนอกจากที่ญี่ปุ่น และยุคดิจิทัลในเวลานี้มีการพัฒนาทั้งด้านกราฟิกในทุกด้าน และของเล่นดิจิมอนนั้นก็ค่อนข้างจะเข้าถึงได้กับผู้เล่นบางกลุ่ม แต่ถึงกระนั้นคอนเทนต์ดิจิมอนก็ยังมีฐานแฟนที่รักในเกมและแอนิเมชันยังให้การตอบรับอย่างดีอยู่จากภาพยนตร์ Digimon Adventure Last Evolution ที่ฉายในปี 2020 ก็มีการตอบรับที่ดีจากแฟนซีรีส์บ้านเรา Monster Hunter Stories ซีรีส์ Monster Hunter แฟนเกมนักล่าตะกรวดยักษ์และมอนสเตอร์ดุๆของค่าย Capcom รู้จักกันดีจากการพัฒนาเกมนี้ออกมาหลายซีรีส์ และก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทุกๆภาค มาในภาค Story นี้ก็เหมือนกับเป็นภาค spin-off ที่ได้กลิ่นอายของการผจญภัยในโลก Monster Hunter แต่จะเน้นไปกับการสร้างทีม tame สัตว์เลี้ยง ต่อสู้ craft สิ่งของ ผจญภัยกับเพื่อนและรับ quest แถมเล่นต่อไปได้อีกหลังจากจบเกมไปแล้ว ผู้เล่นจะได้สนุกไปกับเกมที่สวยสดงดงามที่ถ่ายทอดออกมาเป็นแบบอนิเมะ ทำให้ถ่ายทอดเกมมาลงใน Nintendo Switch ได้ ระบบการต่อสู้สไตล์ JRPG ต่อสู้แบบ Turn Based รูปแบบที่ได้รับความนิยมในสไตล์เดียวกันกับเกมโปเกมอน มีระบบแพ้ทาง มีจุดที่แตกต่างก็คือ มีการตีจุดที่ทำให้คู่ต่อสู้อ่อนกำลังลง ไอเทม craft อาวุธ ระบบปาร์ตี้เรากับมอนสเตอร์ ระบบไข่ที่ทำให้มอนสเตอร์แต่ละตัวแตกต่างกัน และระบบอันหลากหลายที่ผู้เล่นต้องออกตามหามอนสเตอร์ที่เก่งๆ จากความหายากของวัตถุดิบและโลกของมอนสเตอร์นี้ได้รับอิทธิพลมาจากโลกของ Monster Hunter ซีรีส์หลัก ตัวละครเป็นพวกกิ้งก่ายักษ์นกยักษ์เป็นส่วนใหญ่ ตัวการ์ตูนเป็นอนิเมะมีงานภาพและสีสันที่สวยสดงดงาม cutscene สวยๆ เหมือนดูการ์ตูนดีๆเรื่องหนึ่ง ถึงแม้จะไม่เป็น live battle แบบในซีรีส์หลัก การเล่นแบบที่ให้เวลาคิดตัดสินใจ คิดวิธีเอาชนะใน turn ถัดไป การต่อสู้กับศัตรูที่แพ้ทางเป็นจุดเด่นของเกมนี้ การใช้ระบบต่อสู้เอาชนะมอนสเตอร์ฝ่ายตรงข้ามเพื่อเอาไอเทมจากการล่าสัตว์มา craft เป็นอาวุธ ซึ่งเป็นจุดที่สนุกของเกม RPG เกมเต็มๆ เกมชื่อเต็มๆนี้พัฒนามาหลายปีแล้วโดยพื้นฐานแล้ว คือเกมแนวต่อสู้มอนสเตอร์ ออกตามหามอนสเตอร์เก่งๆ แล้วจุดเริ่มต้นของเกมนี้ก็ดันไปเหมือนกับเกมโปเกมอนเป๊ะ อย่างกับไปก๊อปปี้กันมา คือเริ่มต้นตั้งแต่ยังเป็นเด็ก rookie ตัวน้อยๆลุกจากเตียง มีคนมาปลุกไปหาศาสตราจารย์ แล้วก็นำไปสู่การเลือกมอนสเตอร์1ตัวจาก 3 เป็นคู่หู ต่อสู้กันแบบ turn-based และแบบนี้มันต่างกับโปเกมอนยังไงล่ะครับเนี่ย ไม่ใช่แค่ชื่อตัวมอนสเตอร์ เปลี่ยนจากตัวโปเกมอนเป็นตัวเต็มๆนะ แล้วภาพของเกมนี้ที่มีสีสันออกไปทางการ์ตูนฝั่งตะวันตกมากกว่า เกมนี้ยังมีความแตกต่างจากโปเกมอนอีกด้วย ส่วนความแตกต่างนั้นก็คือ โลกของเต็มๆเป็นโลกที่เปิดโล่งแบบออนไลน์ หรือที่เรียกกันว่า MMORPG ซึ่งเมื่อมีเพื่อนในเกมออนไลน์มาด้วยกันได้แล้วแบบนี้ สิ่งที่จะมีอย่างแน่นอนนั้นก็คือระบบปาร์ตี้นั่นเอง การรวมตัวกับเพื่อน เพื่อต่อสู้กับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่าเรา อย่างลง dungeon กับเพื่อนทำให้ได้ความรู้สึกที่แตกต่างเมื่อเราอยู่ในโลกออนไลน์แล้ว ระบบสนับสนุนที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เกมนี้มีระบบร้านค้าเปลี่ยนชุดเสื้อผ้า สร้างบ้านที่เป็นดีไซน์ของตัวเอง สะสมมอนสเตอร์เก่งๆ เพื่อนำไปพัฒนาร่าง เพิ่มเลเวล หาวัตถุดิบ นี่คือเกมชื่อ Ni no Kuni Wrath of White Witch อีกเกม RPG จากค่ายบันไดที่มีธีมเป็น JRPG เป็นแฟนตาซีที่มีpattern สไตล์ RPG โดยทั่วๆไปเลยใช้อาวุธต่อสู้พัฒนาอาวุธเก็บเลเวล แต่เกมนี้มีภาพเป็น 3 มิติ render ภาพแบบ 2D อาคารบ้านเรือนมีบรรยากาศแบบบ้านเรือนยุโรปปี 90 แต่หน้าตาตัวละครเหมือนตัวการ์ตูนฝั่งญี่ปุ่น สิ่งที่จะได้เห็นในเกมนี้ก็คือ cutscene และการดำเนินภาพมุมกล้องเหมือนดูการ์ตูนอยู่ และการต่อสู้ก็เป็นแบบ RPG ต่อสู้แบบแฟนตาซี พบเจอ monster ที่เก่งขึ้นเรื่อยๆ หาอาวุธที่ดีขึ้นที่ได้มาจากการชนะตัวเก่งๆ โดยเริ่มแรกเราจะมีตัว monster ที่คอยสอนการเล่นให้เรา เจ้าดริปปี้เป็นลอร์ดของพวก fairy เขาจะติดตามเราเหมือนเป็น buddy แต่ไม่ก่อกวนเป็นเหมือน DLC ผู้ช่วยการเล่นที่ทำให้เราเล่นเกมง่ายขึ้นนั่นเอง และเขาจะอธิบายเราเป็นระบบช่วยให้ผู้เล่นเข้าใจเนื้อเรื่องที่มาที่ไปและการเล่นเกมเข้าใจมากขึ้น โดยเกมจะเน้นไปทางผู้เล่นอายุน้อย DLC ที่เราพบก็ดูจะเป็นเด็กๆ และอาวุธที่ถือก็ดูไม่ค่อยจะน่ากลัวเท่าไหร่ ในเกมนี้มีตัวเอกที่ชื่อโอลิเวอร์สามารถเลี้ยง Familiar ซึ่งเป็นสัตว์ประหลาดที่สามารถพัฒนาขึ้นได้ เมื่อถึงเลเวลที่เหมาะสมครับ และยังเลือกเส้นทางวิวัฒนาการที่แตกต่างกันได้ เกม Spore เกมรูปแบบ simulation ที่จำลองการพัฒนาตัวเองจากเซลล์เล็กๆ ที่ถือกำเนิดจากการชนกันของอุกกาบาตที่นำพาเอาสารตั้งต้นสิ่งมีชีวิตมาด้วย กลายเป็นการถือกำเนิดของจุลชีพสัตว์เซลล์เดียวในยุคกำเนิดสิ่งมีชีวิตชนิดแรกของโลก เราก็เล่นเป็นสัตว์เซลล์เดียวแล้วมันจะสนุกตื่นเต้นยังไงล่ะครับเนี่ย โดยเกมจะนำพาเราไปพบกับสัตว์เซลล์เดียวที่ตัวใหญ่กว่า แต่กว่าเราจะพัฒนาเป็นสัตว์ใหญ่ได้ เราต้องกินตลอดทางให้เราเกิดวิวัฒนาการ และพัฒนาร่างกายให้มีอาวุธเอาไว้ต่อสู้กับศัตรูที่จะตามล่ามากินเราอีกทอดหนึ่งเหมือนห่วงโซ่อาหาร กว่าเราจะแข็งแกร่งขึ้นจนขึ้นบกได้ จะต้องกินเยอะมากและผ่านกาลเวลาอันยาวนาน กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ครับ โดยเกมนี้ย่อช่วงเวลานั้นให้สั้นลงไปเยอะแล้วนะฮะ ผ่านการกินจุกินสัตว์เล็กสัตว์น้อยตลอดทาง เราผู้เล่นน่าจะได้เรียนรู้พื้นฐานของวิวัฒนาการสัตว์เซลล์เดียวที่กระจอกงอกง่อย จนกลายเป็น monster ที่มีระบบนิเวศ สร้างบ้านได้ มีแก๊ง แต่เผ่าพันธุ์ไม่ได้พัฒนามาเป็นพวกเผ่ามนุษย์นะครับ รูปร่างของ monster จะปลดล็อกไปเรื่อยๆ ตามสิ่งที่เรากินได้ เราจะได้กลายเป็นเผ่าพันธุ์ตัวประหลาดแฟนตาซีที่หน้าตาไม่น่ารักสักเท่าไหร่ แต่กัดและก็กินเก่ง สุดท้ายแล้วครับ ก็คือ Jurassic World Evolution นั่นเอง เกมที่ได้รับไอเดียมาจากซีรีส์ Jurassic World ในหนังเราจะได้เห็นไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่ที่ไม่มีอยู่จริงเป็นไฮบริดจาก Indominus Rex ที่เอาพันธุ์ของ T-Rex มาไฮบริดกับ Raptor เพื่อใช้ในการสงคราม จริงๆ หนังเรื่องนี้แฟนตาซีตั้งแต่เริ่มแล้ว โดยเกมนี้เป็นซิมตั้งแต่ต้น มีการสร้างทุกอย่างด้วยตัวเอง ทั้งสร้างอาคารเพาะเลี้ยงดูแลกรงสัตว์กินพืชกับสัตว์กินเนื้อให้แยกออกจากกัน อย่างเป็นระบบมีการหา DNA สัตว์จำลองรูปแบบการเพาะพันธุ์สัตว์ให้ได้ไดโนเสาร์มาเลี้ยงใน park ให้เยอะขึ้น เพาะพันธุ์ไดโนเสาร์พันธุ์ใหม่ออกมา ดูแลอย่างใกล้ชิด ส่องสัตว์ที่เราอยากดูใกล้ได้ แต่ถึงแม้เราจะทำตามระบบที่เกมบอกทุกอย่าง ระบบก็พาเรากลับไปที่ความบรรลัย พังพินาศแน่ๆครับ เมื่อสัตว์กินพืชต้องตกเป็นเหยื่อ เมื่อไอตัวกินเนื้อมันหลุดกรงออกมา ไอตัวนี้มันกินหมดทุกอย่างที่มันเดินผ่าน แม้แต่นักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่ก็พลอยโดนไปด้วย ดูเหมือนความมันที่ผู้สร้างอยากเสิร์ฟให้กับผู้เล่นก็คือไอ้นี่นั่นแหละครับ ดูไดโนเสาร์ที่เหมือนจริงแบบ 3D detail ละเอียดยิบ ดูมันกินคนแล้วก็ล่า บางทีเราก็รอดูว่ามันจะกินคนยังไงนะฮะ ดูมันกัดพวกเดียวกันสู้แบบ Battle Royale นี่เราไม่ได้สนใจการเติบโตหรือวิวัฒนาการของสัตว์พวกนี้เลยนี่ ก็คือเล่นเพื่อเสพภาพสวยกับดูสัตว์มากกว่า ไว้พบกับเรื่องราวสนุกๆ สาระน่ารู้กันใหม่ได้ในคราวหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ